ดีครับวันนี้เราจะมาดูว่าเจ้าแมวค้ำคูณ กำลังทำอะไรอยู่ครับ เราจะซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับ ว่าเจ้าแมวค้ำคูณนั้น หุยมันง่วงนอนด้วยเมื่อกี้หาวนอนด้วย มันกำลังสังเกตดูครับว่า มีอะไรตัวอะไรอยู่ตรงนี้หรือเปล่า นะครับ เราลองดูครับว่ามันจะเจออะไร นะครับลุ้นไปด้วยกันนะครับว่าเจ้าแมวตัวนี้เป็นอะไรถึงมองหาอะไรครับดูสิเฮ้ย แอบไปมองฝั่งนู้นละ เอออ๋อมีรถอ้าวนอนเฉยเลยครับ เจ้าแมวกำลังมองดูครับ จากนั้นเจ้าแมวกำลังจ้องดูครับว่าฝั่งนู้นตัดต้นไม้ทำไม โลกร้อนไม่เข้าใจเหรอ นะครับเสียงที่เราได้ยินตอนนี้เขากำลังตัดต้นไม้นะครับ แล้วก็มีรถวิ่งผ่านไปผ่านมา เจ้าแมวค้ำคูณก็ยังมองต่อไปหุยอันเคอรี่นี่นะเอาของมาส่งฉันหรือเปล่าไม่ใช่ครับ เจ้าแมวค้ำคูณยังงอต่อไป มองต่อไป มองต่อไปแล้วก็ ทำอะไรวะ เจ้าแมวค้ำคูณยังนอนต่อไป และแล้วเจ้าแมวค้ำคูณยังหาอะไรไม่เจอครับ เอ๊ะนั่นคืออะไรนะนั่นคืออะไรนะทำหน้าสงสัยครับ เฮ้ยโอ้โหวิ่งมาอย่างรวดเร็ว โอ้โห เนี่ยแล้วมันก็วิ่งไปอย่างรวดเร็ว นี่ครับชีวิตเจ้าค้ำคูณมีแค่นี้ครับเล่นครับนอนครับกินครับแค่นี้แหละครับ แย่งได้แล้วก็จะไปนอนนะทีนี้นะนั่นนะครับลงแล้วครับ เอามาคืนนะไอ้ยะไอ้ยะ นี่ครับโอเคครับฝากชีวิตค้ำคูณแค่นี้ละครับ